ต้องมีแฟนมีตธันวา
เออใช่ใช่ เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ฮะ เราจะมีแฟนมิตธันวา
ก็จะมีคอนเสิร์ต
รู้ได้ไงเนี่ยทำไมรู้ว่ามีธันวา
ไม่รู้เขาประกาศหรือเปล่า
แรงว่าโป๊ะไง
อ่ะออกงานกันเยอะมากช่วงนี้
ครับ
สองหนุ่ม
ครับ
งานรุมอะฮะหรือยังไง จ้ะ
ครับ
จ้ะตอบเลย ตอบสิจ๊ะ
ก็มีเรื่อยๆครับไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ
เออ แต่งานเยอะนะออกงานบ่อยอยู่นะอีเวนต์ก็เยอะช่วงนี้ทั้งสองคนเลย
เรื่อยๆเรียกได้ว่าปกติหรือแบบว่า
คือ standard เราคืออันนี้ยังถือว่าไม่ได้เยอะมาก
ทั่วไป ไม่เยอะถ้าเยอะต้องแบบ4 งานต่อวันอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็ร้อนเงินเกิน
ร้อนคือร้อนเงินนะ
เออทำไรอ่ะ
แล้ว
อ่ะช่วยหน่อย
เราดูจริงจังกับการสัมภาษณ์
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ไม่ได้ตอบจริงเหรอนี่เรื่องจริงเรื่องเล่น
แต่ปกติคืองาน
ปกติ
จริงๆมันต้องแบ่งเวลาไงบ้างเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องถ่ายซีรีส์คู่ของเรา
ทั่วไป
เออ
ใช่ครับก็
และไอที ถามจะไม่ถามตอบเลยก็วอลูก
ตอบเลยลูกตอบเลยลูก
ก็มีซีรีส์ด้วยเราก็จะเว้นเป็นคิวไว้แล้วครับว่าจะถ่ายช่วงวันไหนวันไหนบ้างแล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะมีแก็ปให้รับงานด้วยครับ
เออ
ใช่จริงๆมันชัดไปแล้วว่าอย่างบอกไว้เลยแล้วกันนะประกาศไว้เลยก็ได้
เออนี่แหละครั้งแรก
ไม่คืออย่างเราถ่ายซีรีส์เนี่ยเต็มที่คือจันทร์อังคารพุธ
อ่า
ที่เหลือก็คือเว้นไว้รับงานนะครับ
อ่า
แจ้งให้ทราบ
แจ้งให้ทราบแจ้งให้ทราบเตรียมลงคิวเผื่อลูกค้าแบบไม่รู้กลัวจะยุ่งเว้นไว้ให้ครับ
ยังไงจ้า พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ว่าง เออ
แป๊บนึงหยินจะคิดว่ามีวัน on air เรียบร้อยนู่นนี่นั่นอ๋อ
อ๋อไม่อ๋อไปคิดดูได้อยากได้ความหวังอะไรสักอย่าง
ถ่ายงาน นึกว่า
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรก็คือแจ้งลูกค้าทราบว่าถ้ามีงานช่วงวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือติดต่อเราได้เลย
แจ้งให้ลูกค้าทราบ ถูกต้องครับผม
จันทร์อังคารพุธก็ได้นะครับถ้าเกิดสมมติเราคิวแบบช่วงบ่าย
ยกกองเนาะ
แล้วเราก็ไปรับงานช่วง6 โมงเช้าอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ถึงแบบ
ใครไป
10 โมง
งานใส่บาตร
อัน
ใครไป6 โมงเช้า
นี้เราเป็นหนี้ใช่ไหม ไม่น่าใช่นะ
เออ
เดี๋ยวไปถึงขั้นนั้นก็ได้
อย่าเช้าเกินไปเลย
ครับผม
อ่ะแล้วเรื่องหุ่นเรายังไงบ้าง
โอ้โห
ต้องปั๊มต้องฟิตยังไง
หนักมากครับตอนช่วงเตรียมตัวหนักมากจริงๆคือ activity คนจะถามว่ายามว่างทำอะไร
เออ
อืม
ช่วงก่อนหน้านี้ผมออกกำลังกายทั้งวันจริงๆ
อ๋อ
ทั้งวันแบบหนักๆเลยแล้วก็พอมาถ่ายซีรีส์ปุ๊บคนก็กลับมาถามว่ายามว่างทำอะไรผมก็น่าจะมองเพดานว่า
เออ
ใช่ผมทำอะไรนะเพราะว่าเราไม่ได้ออกแล้วเรามัวแต่ถ่ายอะไรเงี้ย
เออ เออ
แต่มันก็มีอุปสรรค อยู่บ้าง
ไม่แต่หลังๆเสื้อพวกคุณหดอยู่นะ เวลาลงโซ
นี่ไง
หดบ้าง
เชียลอ่ะเป็นอะไรมันต้องเอวลอยมันต้องอะไรแวบแวบ
โปร่งแสงบ้างแหวก
crop เสื้อ
แวมแวม
บ้าง
crop กำลังมา
เสื้อ crop เสื้ออะไรมันเป็นเทรนด์หรือยังไงฮะ
ซักบ่อยครับ
ฮะ
ฮะ
ซักบ่อย
โหด
ซักบ่อย
ใช้ผ้าไม่ดีใช้
ใช่
ผ้าไม่ดีนะ
ไม่งั้นแนะนำให้วอลใส่เสื้อ
อ๋อ
เออ
crop
พรีเซนเตอร์เครื่อง
ปันหม้อ
เออ
เสื้อผ้าต้องซักผ้าต้องเข้า
เอาแล้ว
เออ
มันก็ขายเขาอีกเอ้า
ขายแทนไม่หรอก
ได้อะไรได้อะไรยัง
เยี่ยมครับ
เอาถามหน่อยทำไมถึงต้องแบบมีโชว์มีอะไรให้แฟนๆเขาว่าวิวอะ
เสื้อ crop
คือ ตามที่สไตลิสต์จัดสรรเลยครับ
เออ
อ๋อไม่ได้ตั้งใจ
เพราะว่าเขา ไม่คือเราจะมีทีมที่จัดเสื้อผ้าให้อยู่
อ๋อ ว่าช่วงนี้จะเป็นธีมประมาณนี้
ครับเราก็เลยเตรียมร่างเรามีหน้าที่เตรียมร่างไว้ไปเพื่อใส่ครับ
ให้พร้อม
แล้วร่างคุณชอบไหมคะ
เออ
เวลาแบบเจอเสื้อ crop มาคุณแบบ
ผมก็เตรียมรับทุกสถานการณ์เลยครับว่าเขาจะจัดอะไรมาให้เราก็
เออ
มีหน้าที่ใส่เราก็ต้องทำร่างกายให้มันดีที่สุดที่พร้อม
ก็เอาให้อยู่
เออ
จะใส่เสื้อเขาให้มันดีที่สุดนะครับ
เออ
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 จริงๆมันมีเคอะเขินมาถ้าว่าเวลาคนโฟกัสที่แบบว่าเออยกมือเกาหัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่เขินนะ
อ่า
ไม่เขินครับเพราะว่ามันไม่ได้โฟกัส
อ่า
ใช่เราก็ลืมตัวไปว่าถ้าเกิด
มั่นใจเลยว่าเราลืมตัวหรือเราไม่ได้ตั้งใจนะเวลาเราโพสทำไมแบบยกแขนยกขาทั้งคู่เลยอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นไปตามธรรมชาติ
อาจจะ
ไม่ได้
อ๋อ
เป็นจังหวะรูปไงเวลาเราถ่ายรูป
รู้ตัวไม่
อ่า
เราก็รัวรัวรัวเราก็แบบแค่
อ๋อ
ขยับไปไหมมันก็เกิด
ครับ
เออ
ใช่มันก็เป็นประมาณนั้น
เออเออ
ก็มีแฟนมีตที่ธันวา
เออใช่ใช่
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ฮะ เราจะมีแฟนมิตธันวาตอนไหน
ถ้าตอนจบไงตอนจบซีรีส์แล้วก็จะมีคอนเสิร์ต
คุณรู้ได้ไงเนี่ย
เราจัดให้เขา
เอ้า
เอ้า
เอ้ายิ่งกว่าอีก
เอ้า
ทำไมรู้ว่ามี
เอ้า
ไม่รู้เขาประกาศหรือเปล่าค่ายเธอประกาศหรือเปล่า
ธันวา หรือผมไม่ได้ตามข่าวเอง
เออ
พี่ถามเผื่อไว้แสดงว่า
แรงว่าโป๊ะไง แรงว่าโป๊ะแค่
เอ้า
วอเป็นคนเองครับพี่ไม่ได้เริ่ม
นั้นแหละ โอเคครับ
อะไรครับเนี่ยนี่คุณคุยแหล่งข้อมูลอะไรครับเนี่ย
ครับผมไม่รู้เขาบอกธันวา
แสดงว่ากลายเป็นผมที่ไม่ได้รับข้อมูลเลยคนเดียวจาก
เปล่าไม่ใช่ไม่หารด้วยก็คือไม่หาร
เป็น fake news อาจจะเป็น fake news อยู่
อ๋อเป็น fake news เป็น
ยังไม่ confirm
fake news
อาจจะมีใช้คำว่าอาจจะมีก่อน
เออ
อาจจะมีครับ
อาจจะหรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับ
ผมว่าจะมี
ไม่ official เนาะ แต่ว่าจองสถานที่อะไรหมดแล้วเนาะ
น่าเกลียด
อะไร
ตีมงานตีมอะไร
เออ
แล้ว